ขนมจีนกุลมาศรับไม่ได้ รูปตัวเองโผล่หนังสือเรียนป.5 บอกแต่งกายไม่เหมาะสม ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพและข้อความที่เผยให้เห็นแบบเรียนของสำนักพิมพ์แห่งหนึ่ง ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องอิทธิพลจากต่างชาติ ที่มีการนำรูปขนมจีนกุลมาศนักร้องชื่อดัง แต่งกายในสไตล์พังร็อก สมัยเป็นนักร้องเมื่อ 10 กว่าปีก่อน โดยเป็นแบบฝึกหัดที่ร่วมกันอภิปรายแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพดังกล่าว ซึ่งในภาพดังกล่าวนั้น ระบุประโยคคำว่า ภาพนี้เป็นการรับอิทธิพลของวัฒนธรรมด้าน พร้อมเฉลยคำตอบว่าการแต่งกาย อีกคำถามระบุว่านักเรียนคิดว่าวัฒนธรรมนี้เหมาะสมกับคนไทยหรือไม่อย่างไร พร้อมเฉลยว่าไม่เหมาะสม เพราะดูไม่เรียบร้อย จากคำถามและคำตอบทำให้เกิดการถกเถียงประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอาอะไรมาเป็นบรรทัดฐานว่าใครเรียบร้อยหรือไม่เรียบร้อย ในบริบทของรูปนี้ ขนมจีนทำงานเป็นนักร้อง แต่กลับมาบอกว่าไม่เรียบร้อย การแต่งกายคือสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ตราบใดที่อยู่บนกาลเทศะและสถานที่ นอกจากนี้ยังมีคนตั้งคำถามว่า คนในรูปสามารถฟ้องได้หรือไม่ เพราะทำให้ภาพลักษณ์เสียหาย ทางด้านขนมจีนกุลมาศก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์เกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าทำไมถึงมาบูลลี่การแต่งกายในซิงเกิลแรกของตน บริบทคือเป็นนักร้อง ชุดก็ไม่โป๊สมวัยกับเด็กอายุ 13 เอาจุดไหนมาชี้วัดว่าไม่เหมาะสม เป็นการจำกัดความคิดระบบการศึกษาเกินไปสำหรับขนมจีนกุลมาศปัจจุบันอายุ 28 ปี เป็นนักร้องและนักแสดงหญิงชาวไทย อดีตศิลปินสังกัดกามิกาเซ่ ผู้เข้าร่วมประกวด KPN Award ครั้งที่ 24 ออกอัลบั้มครั้งแรกในปีพ.ศ. 2550 ร่วมกับเพื่อนในค่าย ส่วนอัลบั้มต่อมาเป็นอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรก ในแนวพังป๊อปสไตล์ตะวันออก สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาดุริยางค์ศิลป์ตะวันตก เอกวิชาขับร้อง คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รับเกียรตินิยม และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศิลปกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาดุริยางค์ศิลป์ตะวันตก คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้วยเกรดเฉลี่ย 3.85